สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้พ้อกับกระแตน้อย Channel มื้อนี้กระแตน้อยสิมา พาพี่พาน้องมาแกงหน่อไม้ค่ะ อ่ามาเบิ่งพี่ใกล้ๆหน่อไม้ต้มแล้วต้มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆอืมอ่า
อ่า ต้มหน่อไม้ต้มต้มสองน้ำค่ะ อ้าว ไอ้ ที่ใส่น้ำยานางค่ะ ใส่น้ำยานางตำข้าวเบือใส่พร้อมค่ะ ปั่นมาเรียบร้อย มี มีจิรอจิรอหรือว่าจิโปมแก้มนำเด้อค่ะมื้อนี้
โอเคเลยโอเคเลยครับนี่ครับ
อืม น่ะจิรอ
นี่นะครับกิโลครับ
แกงใส่บักบวบน้อยนำค่ะมื้อนี้ ใส่บักบวบน้อย ผักกินกับก็จะมี ผักกระถิน
กระเทียม
ผักกระถินแล้วก็ ผักบุ้ง แล้วก็ยอดยอดผักกระถินค่ะ แล้วก็จะมีบักลิ้นฟ้าหรือว่าบักลิ้นไหม้ค่ะ มาค่ะ แกงก่อนค่ะ อ่ะตำบักพริกก่อน กระแตน้อยเป็นผู้เฮ็ดบ่าวกำเป็นผู้กินค่ะ เมนูนี้กระแตน้อยกินนำบ่ได้ค่ะ แกงหน่อไม้ เอาเผ็ดๆมา
อืม อืม
ใส่เผ็ดๆไปเลย
จวดจัดเลยจวดจัดอืม
ตำบักพริกกัน เอาแบบใดเอาแบบบวบๆเนาะ เออ อ่า ใส่บักพริก ปาดบักบวบใส่พร้อมเลยค่ะ ในข้างเทื่อเดียวเลย สุกพร้อมกัน ใส่พริกหลอลงไปนำ
ก็ อันมีพริกหลอกับมีอัน
ลง
ลง
ลงสวน
<laughs> ลงสนครับลงสน <laughs> เออ
ปิดเอาขวัญใส่เอาอันหน่วยถิ่ม
เนี่ย ก็เพราะ ไปกัดกินกับพอดีครับตัวนี้ใส่ใส่น้ำมัน
นี่
น้ำนั่นก็เอิ้นน้ำ
ใส่น้ำยานางมานี่
น้ำยะนาง
คนก่อน
อืม
ถวกเลย เท
บู๊เขียวเลยครับพุ่น
แต่อวดตัวขนาดเลย
ตัว
มา ข้างเลยบานนี้
อืม
มาข้างไฟเลยค่ะ
น่ะ ข้างไฟแล้วครับ บรรยากาศอยู่ครัวนี่แหละครับ กำลัง บรรยากาศกำลัง แดดแล้วครับมื้อนี้ เป็นที่ร้อนๆเนี่ยแหละครับมื้อนี้ อ่ะ ปลากำสิพามาเบิ่งครับ ข้างไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ่ายมันเดือดปรุงครับปรุงก่อนครับอันนี้
ปรุง ปรุงไปนำเลยค่ะ
ปรุงไปน้ำครับ ใส่ผงชูรส
อุ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บครับตัวนี้ ครับปลาร้าบ่ฮะนี่
ปลาร้าหรือว่าปลาแดกบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
อืม อืมครับ ปลาร้ากับบรรยากาศไปฮ้อนนะครับวันนี้แดดแล้วครับฝนเศร้าเริ่มเศร้าตกแล้วล่ะครับ
อืม
ปลาร้าใส่เข้าไปเลยครับ
เป็นตานัวคักบ่ โอ
<laughs> พ่อแล้วพ่อพ่อครับแล้ว
้ กิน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 
มันสีนัวนะครับ ใส่หลายเข้มหลายนะครับตัวนี้ รอน้ำเดือดครับมัน
อ่าคน ให้มันเข้ากันก่อน
โอ้คนโอ้คนนะครับเบิ้งครับเบิ้งไกลๆนะครับเด้ออ่านี่ครับ เอากำให้เบิ้งไกลๆ บรรยากาศก็ กำลังร่มกับสีร้อนๆจักหน่อยกับลมภายในจะมีร่มอยู่ครับอ่าปิดฝาหม้อไว้แล้วครับ
สุดเลยค่ะ
เริ่ม ดังไฟใส่แล้วครับมัน <laughs> จูไฟใส่แล้วครับให้มันเดือด นะ บรรยากาศด้านนอกก็นี่ครับบรรยากาศด้านนอก โอ้ขวนกำลังขึ้นครับ โอ้ขวนกำลังขึ้นครับบรรยากาศด้านนอกมันก็สิ เหลื่อมๆนิดนึงครับเพราะแดดแดดเริ่มเริ่มออกแล้วครับแดด โอ้ขวนขนาดเลยเนาะ <laughs> อ่าครับ มันก็ สิประมาณนี้แหละครับแกงหน่อไม้ครับ อ่ะไปเสียบๆน้ำเบากำครับฮะนี่ สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้พ่อพ่อเบากำทั้งช่องกระแตน้อย Channel ครับเบากำจะพามากินแกงหน่อไม้ครับกับขวดขวดจิรอครับนี่จิรอครับ คือจิโปมนะครับจิรอครับเห็นบ่น้อครับจิรอครับ ผักกับก็สิมีผัก กระถินแหละครับผักอันบักดิไม้ครับคือบักดินฟ้าล่ะครับ มื้อนี้ก็กระแตน้อยบ่ได้มานำครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับมื้อนี้อ่าครับมาจวดๆกับเบากำ แกงหน่อไม้ครับ อัน จิรอครับอ่ะครับจวดจวดน้ำเบากำฮะนี่ โอ้หอนๆอยู่เด้อครับ อืม ผมอามันอยู่ขนาดครับ แซ่บพริกร้อยได้พร้อม มึงนี่เบ้ากำ เปิดทิปคอไปแล้วครับ บ่เริ่มครับมื้อนี้บ่เริ่ม แกงหน่อไม้ยามสิเที่ยงครับ มันข้าวเที่ยงพอดีครับ มามาครับมากินน้ำเบากำ แกงหน่อไม้เสียพริกหรือว่าโอ้จวดจ้าดแล้วครับ แน่นอนแล้วครับ ยิบจิรอครับ จิรอคือจิโปมนะครับ บ่าวกำเอิ่นจิรอครับ บรรยากาศมันก็ เริ่มมีแดดแน่แล้วล่ะครับ ฝนก็ไปแน่แล้วล่ะครับฝนก็ได้ ครับ โอ้ตายแล้วครับ ใส่ก็พริกร้อนโอ้แน่นอนครับ วันที่บ่เผ็ดครับเผ็ดอยู่ครับ หมากลิ้นฟ้าครับ ตัวหั่นมาแล้วครับตัวหั่นแล้วครับ บ่าวกำพามากินแกงหน่อไม้ครับฮ้อนๆครับ ครับ ผมอำลำทีเดียวครับ โอ้ยังเข้าตาเนาะครับ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงครับ โอ้ตึกอกตึกใจครับสดไปหนู มันจะหอมผักกะแยงครับ แบบใส่ผักกระแยงเขียวๆครับ มื้อนี้บ่าวกำพายเขาป่ากินแกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ กับจิรอครับ บัวครับ อืม ลองข้อดีขนาดครับ ใครเย็นแน่เลยล่ะครับ โอ้ผักอืม ผักบุ้งครับผักบุ้งไม่ใช่หน่อยงามผักบุ้งก็ได้ครับ ผมดีขนาดครับ ผมอำลำพอดีขนาด อืม พริกล้อเขาเนาะสุดยอดครับ ครับบุ้งครับ งามครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แกงหน่อไม้ครับของของมักบ่าวกำครับแกงหน่อไม้นี่ครับ ของแซ่บของมักบ่าวกำครับ ไม่ครับ ไม่ผู้เดียวกินฮะ โอ้ยหมดใจครับหมดใจ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับมื้อนี้ฝนบ่ค่อยตก อันผู้ที่น้ำท่วมบ่าวกำก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับ สู้ๆครับ อ่ะแกงหน่อไม้น้ำบ่าวกำครับ อืมหอมดีขนาดครับ แต่ก็บวบๆครับ แกงหน่อไม้บ่าวกำใส่ผักกะแยงครับบ่ได้ใส่ผักขาครับ ใส่ผักกะแยงเอาครับ ผักกะแยงมันจะหอมไปอีกอย่างหนึ่งผักขาก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันแซ่บเป็นคนละอย่างครับ เออ สดน้ำไปโอ้ลองคอดีเลยครับ สุดยอดแล้วครับ นี่ขมไม่ร้อยครับ สดน้ำรองนั่นอยู่แน่นอนเลยครับ ข้างหลังเบากำกับต้นข่าแล้วครับต้นนี่ครับต้นข่า ทั้งนี้ก็เป็นป่าเขาครับกำลังขอครับ พริกหลอครับ น้ำลิ้นฟ้าครับ นี่ขมพอดีครับ มันออก <coughs> ขมๆที่หวานๆจังหน่อยครับหมากลิ้นฟ้า มันบ่ขมแห้งนะครับ ขมพอดีกินครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ บ่ค่อยร้อนปานใดครับมื้อนี้ อืม เฮ้ย อกเครื่องใจครับ อืม เริ่มเผ็ดแน่แล้วครับ โอ้เผ็ดแห้งทั่วบ้านครับ โอ้บ้านจวดจัดนะครับ โอ้ กรอบจัดดีครับ แกงหน่อไม้แซ่บพริกหลวงโอ้แน่นอนนะครับ หน่อไม้ก็ขมอ่ำๆ สดน้ำรองไปครับโอ้หวานจ่วยเลยครับ มันเป็นมันหวานขมๆนะครับ มันก็บ่ค่อยขมแห้งครับ ลมก็บ่ค่อยแห้งปานใดครับพัดพอดีเย็นครับมื้อนี้ บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้ย เอาอยู่คนครับ เออสุดยอดครับ น้ำมันครับ เผ็ด ถ้ารอแล้วครับเผ็ด โอ้เผ็ดครับ น้ำมันพริกล้อครับ วันสิบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่ตัวครับ มื้อนี้บ่าวกำพามากินแกงหน่อไม้ครับ คั่วจิหล่อครับมื้อนี้ บ่าวกำก็ขอบอกคุณขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวกำแล้วก็ขาดบ่ได้ครับคือ ลุงครับคือบ่าวเท้าแหละครับลุงผมครับผู้ที่ให้กำลังใจบ่าวกำครับบอกขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ มื้อนี้ บ่าวกำพามากิน แกงหน่อไม้ กับคั่วจิหล่อครับมื้อนี้เอ้าบ่าวกำกับฝากพี่ตอนน้องนี่เด้อครับ อันในช่องกระแตน้อย Channel ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ